สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ มุมมอง Cryptocurrency by หนีดอยนะครับประจำวันที่ 22 มิถุนายนนะครับวันนี้ต้องบอกว่า Bitcoin นี่ลงแบบ เยอะมากนะครับจนมันหลุด 30,000 นะครับแล้วก็ตอนนี้มีแรงเรียกว่าแรงซื้อกลับเข้ามานะครับแต่ว่าแนวโน้มก็ยังคงเป็นภาวะ ลงอยู่นะครับ ส่วนตัวที่เป็น Fear and Greed Index นะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 10 นะครับคือที่เราคุยกันเมื่อวานว่ามันน่าจะปรับลงก็วันนี้ก็ปรับลงจริงนะครับไม่รู้ว่า พรุ่งนี้พอเรารีเซ็ตตัวนี้ครับอัปเดตเนี่ยจะมีค่าลดลงหรือเปล่าเนี่ยสำหรับ Fear and Greed Index นะครับ มาดูที่เป็นกราฟกันนะครับ ตัวกราฟนะครับ ก็พบว่าเนี่ยครับเรา เป็นกราฟวันกันครับ ก็ลงมา ตรงนี้นะครับก็คือลงมาถึงจุด เรียกว่าต่ำสุดของที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีแรงซื้อกลับนะครับซึ่งตรงนี้เป็น sell signal เรียบร้อยนะครับ ก็ผมมองว่าถ้าอย่างนี้ก็คือเรา ถ้ามองภาพไกลๆหน่อยก็อาจจะมองกันแบบที่แบบถ้าเป็นเหรียญดอลลาร์ US ดอลลาร์ก็จะเป็นสัก 20,000 เหรียญก็คือ 600,000 บาทนะครับถ้าตัวระดับประมาณสัก 990,000 หรือ 900,000 เนี่ยที่ผมตีไว้ตรงเป็นแนวรับเนี่ยนะครับ 920,000 900,000 ถ้วนเนี่ยรับไม่อยู่นะครับนี่ก็ลองมาลุ้นกันแต่ว่า sentiment นี้ผมว่า 30,000 อาจจะไม่น่าอยู่ไหวนะครับ ต่อมา ethereum นะครับ ethereum ก็ มันเสียทรงของตัว ที่มันหลุดออกมาเรื่อยๆตรงนี้ที่บอกนะครับก็คือตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก เส้น200วันแล้วแล้วก็หลุดเส้น200วันแล้วด้วยซ้ำนะครับก็พอหลุดก็จะมีแรงซื้อกลับนะครับก็ตรงนี้เป็น เรียกว่าแนวโน้มที่ผมว่ามัน ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับในการปรับตัวลดลงนะครับคือผมก็ยังเชื่อว่า ตอนนี้มีแรงซื้อแต่ว่าสุดท้ายจะมีเรียกแรงขายกลับเข้ามาอยู่ดีนะครับทำให้ RSI ตอนนี้35ก็จริงแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะย่อต่ำลงไปอีกนะครับ คิดว่าตรงนี้อาจจะมีแรงซื้อกลับมาอยู่ก็จริงแต่ว่าเป็นไปได้ว่าตรง แถวๆนี้ครับจะเป็นแนวรับถัดไปนะครับก็คือประมาณสัก 46,500 นะครับ ก็ลองมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับใครที่ยังเรียกว่า จับจับจ้องจ้องนะครับตอนนี้ก็อาจจะถ้าอยากจะเก็บจริงก็อาจจะพอเก็บได้ที่200วันนะครับสำหรับกราฟแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบโอเคไม่ รู้สึกว่ามัน อยากดูท่าทีก่อนก็คอยก่อนก็ได้นะครับ รอให้มันนิ่งแล้วค่อยซื้อกลับทีหลังก็ได้นะครับ ส่วนตัว binance นะครับ Binance ก็ภาพคล้ายกันนะครับก็คือลงไปแตะเส้น200วันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเลือกทางอยู่ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ามีช่วงหลุดไปแล้วนะครับซึ่งผมก็ยังคิดว่า195 US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับตรงนี้เกิด sell signal เรียบร้อยนะครับ ก็คือ RSI มัน32แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิด การขายแล้วก็ไปทดสอบที่ 197 นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นแนวรับถัดไปคือ 129 นะครับ ถ้าใครอยากเก็บ ตัว Binance นะครับ ผมมองว่า ไอ้เส้นตรงเนี้ย 42 เนี่ยน่าสนใจ ไม่รู้ถึงว่านะ แต่ว่า ถ้ามันถึงจริงๆเอ้ยมันก็น่าเก็บ แต่ว่าเอาจริงๆตรงเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มทยอยทยอยก็น่าสนใจนะครับ คือเก็บเป็นไม้เล็กๆได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวรับค่อนข้างสำคัญ แต่อย่างที่บอกคือมันจะมีตัวสัญญาณการขายตรงเนี้ยที่บอกว่ามันอาจจะมีแรงกดดันเนื่องจากว่าข่าวร้ายมันมาตลอดนะครับทำให้ เกิดภาวะ sell off นะครับ เพราะงั้นมันก็อาจจะลงได้อีกได้นะครับ Ripple นี่หลุด 200 วันเรียบร้อยนะครับ ก็ 20 21 เอาไม่อยู่นะครับ ที่เราคุยกัน ถ้าเอาไม่อยู่ก็ไปคอยกันที่ 14 นะครับ ไปเส้นนี้ ประมาณ 12 14 นะครับ แนวรับถัดไป ผมไม่รู้มันถึงไหมนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเกิด เขาเรียกว่า sell signal เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง บางคนบอกว่า เอ๊ะ ก็ RSI ถึง 30 แล้วมันก็น่าจะมีแรงซื้อกลับ คือมันบอกยาก เพราะว่าตอนที่มันขึ้นนะครับ มันขึ้นไปที่แบบ 90 เลยอะมันอาจจะ RSI เหลือ 10 ก็ได้ครับ รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเพื่อความไม่ประมาทเราก็ สมมติใครที่เก็บ 20 21 ไปแล้วนะครับ ก็ผมว่าไม้ถัดไปที่ 14 12 13 ประมาณนี้ครับ น่าสนใจอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น cardano นะครับ ก็หลุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เกือบถึง 200 วันแล้ว แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับนะครับ คือผมมองว่าหลุด ไม่ใช่หลุดดิ หมายถึงว่า ตรงเนี้ยถึงแน่ๆ ซึ่งถึงไปแล้วนะครับ 36 แล้วก็ไม้เนี่ยก็น่าจะถึงเหมือนกัน เพราะงั้น 31 กับ 35 เนี่ย 36 โซนเนี้ยน่าจะเก็บ สักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจในเหรียญ cardano นี้นะครับ แต่แน่นอนว่า RSI ก็ลงเรื่อยๆกับ ตัว MACD ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ โมเมนตัมยังคงเป็นทางทิศทางลงอยู่นะครับ ต่อมา litecoin นะครับ litecoin นี่เราคุยกันนี่เอาไม่อยู่แล้ว ก็คือตรงเนี้ยหลุดนะครับ ก็มาเจอกันตรงนี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะหลุดนะครับ ลงมาตรงนี้แล้วเขาเรียกว่าทำจุด low ใหม่แบบนี้ไม่สวยนะครับ ไม่สวยบอกเลย มี sell signal นะครับ เพราะงั้นผมให้รับถัดไปนะ อยู่ที่ เส้นแดงนี่เลยครับ 2,500 ถ้วนนะครับ บาทนะครับ ต่อ LTC เนาะ ต่อ litecoin หนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวรับถัดไปนะครับสำหรับแนวนี้ Dogecoin ก็หลุดนะครับ ไปเส้น 200 วัน คือมาถึงตรงประมาณ 8-9 บาทที่เราคุยกัน แล้วก็หลุดอย่างแบบ very easy คือหลุดง่ายมากๆนะครับ เพราะงั้นแนวถัดไปเรามาคอยกันที่ 4.6 นะครับสำหรับ Dogecoin ว่าถึงหรือเปล่านะครับ ใครยังไม่มีเหรียญก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าถ้าชอบในเหรียญนี้อาจจะลองเก็บแต่กับผมไม่แนะนำนะ แต่ยกเว้นถ้าใครชอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน เกมมันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วมันเป็นตลาดหมีเรียบร้อย ซึ่งไม่รู้ว่าเราซื้อไปเนี่ยหนึ่งมันจะขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับสองคือ มันจะลงไปอีกแบบสุดเมื่อไหร่ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ อาจจะเขาเรียกว่ามีกระแสมาในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าพอ in the long run เนี่ยจะเป็นยังไงก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ โดยสรุปนะครับ ผมทำเป็นภาพเป็น BTC รายเดือนแล้วกันเป็นภาพรวมใหญ่ๆเผื่อใคร สนใจนะครับ อันนี้ผมตีเป็นกราฟแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือสรุปนะครับ เรามองภาพใหญ่ก่อนคือ Bitcoin เนี่ยมันมีการขึ้นไปสุดมากนะครับที่ 64,000 65,000 นะครับ แล้วมันก็เริ่มปรับฐานลงมาจากแท่งแดงอันนี้เนาะ นี่มันหลุด 30,000 ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับหลุด 30,000 เหรียญไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้โอเคมีแรงซื้อกลับ คือผมเชื่อว่า Bitcoin มันไม่หลุดแบบเป็นน้ำไหลอะ มันจะเป็นแนวโน้มที่ทางลง แต่ว่าถ้าคุณจะเปิด short เนี่ยมันก็จะขึ้นแรงพอสมควรด้วย ให้คุณแบบโดนถูกล้างพอร์ตอะเพราะงั้นคือ ถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องวาง MM หรือว่าวาง Margin ดีๆ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเนาะ แต่ว่าในแนวโน้มตอนนี้มันยังเป็นขาลงชัดเจนอยู่นะครับ เพราะงั้นผมให้แนวรับนะ ก็คือ หลุด 30,000 เนี่ยลองไปดูซิว่า 24,000 เนี่ยมันยังจ่อๆอยู่ไหม ถ้าจ่อๆอยู่อาจจะ เข้าไปเก็บได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี หรือใครบอกว่าเอ๊ะฉันอยากเอาชัวร์เลย เอาชัวร์เลยก็ผมมองเส้นที่ 25 เดือนนะครับ 19,000 หรือ 20,000 นะครับ เนี่ยแต่แถววันนั้นเนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยก็เก็บมาดีไม้แรกก็ได้ผมไม่รู้มันถึงไหม แต่ถ้ามันถึงแล้วเรา ไม่เคยเก็บเลยแล้วเราศึกษามาเราชอบเนี่ยครับ ก็อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ แล้วมีโอกาสนะครับ เพราะว่าเวลาเกิด half หลังจากนั้นมา halving เนี่ย มันจะปรับลดได้ถึง 20% ผมก็เลยอ่ะลองคิดดูที่จากจุดสูงสุดว่าถ้ามันลงมันก็จะลงมา 12,000 เพราะงั้น 2 จุดเนี้ยผมว่าค่อนข้างสำคัญ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะลงถึง 6,500 จากเส้นสีเหลืองที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 เดือนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองผมเอง ซึ่งอาจจะผิดก็ได้ เพราะงั้นอันนี้จะเป็นตัวเลข magic number ให้ทุกคนจำแล้วกันนะครับว่า ชอบหรือว่าอยากจะลองใช้ตัวเลขอะไรพิจารณาในการลงทุนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ยังไงลงทุนในคริปโตก็ อย่าลงเยอะนะครับ ลงแต่พอดี อย่ากู้เงินมาเล่นนะครับ เหรียญมันจะมีสองด้านเสมอ คือตอนขึ้นมันก็ขึ้นใจหาย แต่ตอนลงก็ลง ได้แบบมหาศาลเหมือนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ